สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับเราในช่อง PloenSiri Channel กับช่วงเพลินสายมู ช่องที่จะนำเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ และวิธีการเสริมดวงต่างๆให้ชีวิตคุณได้ปัง วันนี้เรามาดูลักษณะของนิ้วมือที่บ่งบอกนิสัยของเจ้าของมือกันค่ะ วิธีดูปลายนิ้วเรียวแหลม ดูจากความยาว จากโคนนิ้วไปปลายนิ้วจะมีขนาดเล็กลงและเรียวแหลม คนที่มีนิ้วเรียวแหลมและมีลำข้อเรียบ เป็นคนที่มีศรัทธาในศาสนาอย่างมาก รักในแก่นสารหรือสาระของความสวยงาม เรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามือของคนทรง ความคิดและการกระทำไม่มีระเบียบ มักเป็นคนขี้เกียจที่แก้ไม่หาย แต่มีลางสังหรณ์เป็นเลิศ ต่อไปคนที่มีนิ้วเรียวแหลม แต่มีข้อบนโปน เป็นคนที่ต้องต่อสู้ระหว่างเหตุผลและความเชื่อ จัดเป็นคนที่มีความศรัทธาแต่ขี้สงสัย ความสามารถทางบทกวีจะสูญหายไป แต่ความเชื่อที่เป็นศรัทธาจะช่วยทำให้ทำงานได้ดีขึ้น ส่วนคนที่มีนิ้วเรียวแหลม และมีข้อล่างโปน จะมีความสามารถชั้นสูงทางด้านศิลปะ ลดน้อยลง แต่จะทำงานได้ดีขึ้น ศิลปินหรือนักกวีที่มีมือลักษณะนี้ จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ส่วนคนที่มีนิ้วเรียวแหลม และมีข้อทั้งสองโปน จะเป็นคนที่มีอารมณ์ไม่ดีและไม่พอใจในชีวิตของตนเอง วิธีดูนิ้วรูปกรวยนะคะ ดูจากความยาวจากโคนนิ้วไปปลายนิ้วจะมีขนาดเล็กลง และส่วนปลายจะโค้งมน คนที่มีนิ้วรูปกรวย และมีลำข้อเรียบ เป็นคนที่เกลียดกฎระเบียบที่เข้มงวด และเป็นคนที่ต้องการอิสระทางความคิดและการกระทำ นิ้วรูปกรวย และมีข้อบนโปน เป็นคนที่มีเหตุผล เขาจะเป็นคนที่คิดและพยายามผลักดันเป้าหมายของตนเองให้ประสบความสำเร็จ และยังจัดได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถอย่างมากทางศิลปะ จะพบในมือของคนที่เป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์ทั้งหลาย ตลอดจนนักแสดงละครที่มีความสามารถสูง คนที่มีนิ้วรูปกรวย และมีข้อล่างโปน จะเป็นคนที่สามารถผสมผสานจริยธรรมและศีลธรรมเข้ากับความสามารถทางศิลปะ และเจ้าของฝ่ามือจะเป็นคนที่ลงมือปฏิบัติเฉพาะในสิ่งที่ตนเองสนใจ หรือมีแรงจูงใจ แรงจูงใจที่ว่าก็คือเงินที่เขาจะได้รับตามความสามารถของเขาเอง คนที่มีนิ้วรูปกรวย และมีข้อทั้งสองโปน ลักษณะแบบนี้จะเป็นมือที่เหมาะสำหรับคนที่มีความสามารถทางศิลปะ นักประดิษฐ์ นักเขียน นักดนตรี นักแสดงที่ต้องการเผยโฉมของตนเองให้โลกได้รู้จัก ความเฉลียวฉลาดจะทำให้เขาตัดสินใจได้ว่า อะไรที่เหมาะกับช่วงเวลาของเขา และรู้ว่าตนเองสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่อย่างไร วิธีการดูนิ้วสี่เหลี่ยม ความยาวจากโคนนิ้วไปปลายนิ้วจะมีขนาดเท่ากันทั้งนิ้ว และในบางครั้งจะพบว่าปลายนิ้วมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม นิ้วสี่เหลี่ยม และมีลำข้อเรียบ เป็นคนที่รักความรู้ทางปรัชญา สังคมศาสตร์ และการค้นหาความจริงในงานศิลปะ งานเขียนที่มีการเรียบเรียงอย่างดี เป็นคนที่มีความสามารถในการวางแผนทางธุรกิจ มีศรัทธาในศาสนาเพียงเล็กน้อย และมีความเชื่อในกฎระเบียบอย่างเข้มงวด ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เหตุผล จัดว่าเป็นคนที่มีลักษณะตรงไปตรงมาและจริงจัง เจ้าของฝ่ามือที่มีนิ้วสี่เหลี่ยมทุกชนิด ไม่ว่าจะมีลำข้อเรียบหรือโปน จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยทั่วไปจะเป็นคนที่จริงใจและซื่อตรง ต่อไปนะคะ คนที่มีนิ้วสี่เหลี่ยมและมีข้อบนโปน เขาเป็นคนที่เกิดมาเพื่อรักในการใช้เหตุผล ข้อบนที่โปนนี้จะช่วยให้พวกเขาใช้เหตุผลได้ดีขึ้น พวกเขาจะพูดคุยและถกเถียงกันทุกเรื่อง รวมทั้งความเชื่อในศาสนา ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นกลุ่มคนที่คล้อยตามคนอื่นได้ยาก พวกเขามักจะเป็นคนที่ทำอะไรสม่ำเสมอ และมีความสามารถที่ดีในการทำงาน คนที่มีนิ้วสี่เหลี่ยมและมีข้อล่างโปน เจ้าของฝ่ามือจะเป็นนักปฏิบัติมากกว่านักวิเคราะห์หาเหตุผล มือลักษณะเช่นนี้จะเป็นมือของลูกจ้างที่ดี เป็นคนที่เลือกทำงานก่อนที่จะทำสิ่งอื่นใด เป็นคนที่มีนิสัยเคร่งครัด คนที่พูดมากและทำตัวเป็นครู ไม่ระวังคำพูด และเป็นคนที่เชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดี คนที่มีนิ้วสี่เหลี่ยมและมีข้อทั้งสองโปน เป็นคนที่รักในประวัติศาสตร์ โบราณคดี วิทยาศาสตร์ธรรมชาติ เชื่อในเรื่องของความสมดุล มักจะเป็นคนธรรมดาสามัญ ไปจนถึงผู้ที่มีมันสมองเฉลียวฉลาด ไม่สนใจความรู้ทางศิลปะ บทกลอน หรือเรื่องแต่ง มักชอบในสิ่งที่มีประโยชน์ และมักจะดึงความคิดของตนเองออกมาใช้เมื่อมีโอกาส คนที่มีนิ้วสี่เหลี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นข้อล่างโปน จะเป็นคนที่พบได้บ่อยมากที่สุด และส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหรือระเบียบ วิธีดูนิ้วใบพาย ความยาวจากโคนนิ้วไปปลายนิ้ว จะมีลักษณะขนาดเท่ากันจนถึงข้อบนของนิ้ว หลังจากนั้นปลายนิ้วจะมีลักษณะบานออกเหมือนใบพาย ที่แพทย์ใช้กดลิ้น นิ้วใบพายและมีลำข้อเรียบ เป็นคนที่มีความเข้าใจในชีวิต เป็นคนที่ชอบทำงาน หรือมีการเคลื่อนไหว ชอบเล่นกีฬา หรือทำงานในที่โล่งแจ้งอากาศถ่ายเทสะดวก เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับนโยบาย หรือบริหารคน หรือคนที่ชอบท่องเที่ยว คนที่นิ้วใบพายและมีข้อบนโปน ลักษณะเช่นนี้เป็นลักษณะของคนนอกศาสนาที่มีความก้าวร้าว ดูถูกแดกดันความคิดทุกชนิด เขาเกิดมาเพื่อแตะต้องทุกอย่างที่ขวางหน้า เขาเกลียดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ และไม่ชอบใช้ความคิดทางศิลปะที่เป็นอุดมคติ เขาต้องการศิลปะประยุกต์ที่สามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรมได้จริง เขารักความจริง และเป็นคนที่มีความคิดด้านบวกมาก ชอบงานที่เป็นวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง และชอบทำงานวิจัยที่เกิดประโยชน์ นิ้วใบพายและมีข้อล่างโปน เป็นคนที่มีลักษณะแตกต่างจากคนที่มีลำข้อเรียบอย่างชัดเจน พวกเขาจะไม่มีความชื่นชอบในเรื่องที่เกี่ยวกับความสวยงาม แต่กลับมีความชื่นชอบในสิ่งที่มีการจัดการมาเป็นอย่างดี และต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โดยทั่วไปจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ระดับสูง หรือเป็นบุคคลสำคัญ นิ้วใบพายและมีข้อทั้งสองโปน เขาเป็นคนที่ชอบทำงานนอกสถานที่ เป็นคนที่นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในงานที่หลากหลาย พูดง่ายๆคือเขาเป็นคนที่ชอบทำงานหนักนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการดูนิ้วทั้งสี่ประเภท และการโปนของข้อนิ้วที่บ่งบอกถึงลักษณะของเจ้าของมือ ตรงกับใครบ้างไหม สามารถคอมเมนต์และให้คำแนะนำกับช่องเราได้ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะคะ ดวงคือเครื่องนำทาง แต่คุณคือคนที่ขับเคลื่อนให้ฝันเป็นจริง ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me.